ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลก ธาตู หิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัส สังฆัสจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอเตทะโหสิ อะยังโข ภควา สเกสุวิหะระติ กปิละวัตถุสมิง สมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปตตาโหนติ ภควันตังทัสส นายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามา ติ อะถะโขตาเทวตาเสยะถาปิ มานะ ภะละวา ปุริโส สัม มิชฌิตังวาพาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สัมมิชเชยะ เอวะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะลาหิตา ภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏ ถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมคตา อาคะตัมหะอิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสัง คันติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภควันโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวเนตตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโตสันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปะลีขัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชาเต จรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโตสันติเก อิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คมิสสันติ อปายะกะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวาภิกขูอามันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเต ภิกขะเว อเหสุงอตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถามิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมา สัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะวิสสันติ เสยถามิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเวเทวกายานังนามานิ กิต ตยิสสามิ ภิกขะเวเทวกายานังนามามิ เท สิสสามิ ภิกขะเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกโรธะภา สิสสามีติเอวัมภันเตติโขเตภิกขูภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกมะนุสัสกมะนุกัสสามิยัตถะภุมมาต ทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะลัง ปะหิ ตัตตาสมาหิตาปุถู สีหาวะสัตลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปปัสสนะมะ นาวิลาภิโย ปัญจะสเต ยัตวา วเนกาปิละวัฏเว ตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสา สนังเตสัมปาตุละหุ ญาณังอ มนุสสานะทัสสนังอเปเก สตมัตทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานมัตถสุงกับอัปเปเกนันตมัตทักขุงทิสาสัพพาปุกาอหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตาขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิอิ คิลาหิอนุ ปุปปโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมา กาปิลวัต <coughs> ทวา อิทธิมันโตชุติมันโต <coughs> วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสา เหมวตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต <coughs> วัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนังอิเจเตโสหสะสะหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวัน นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนัง สตสหัสสัง ยักขานังปริ ลุปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิกสังราชาทตะรัตโถปสาสติคัมคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาติตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะสิ ทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติกุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชายสสิโสปุต ตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานา มหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะสิขังสิสัง ราชา วิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปะสาสติยักขานัง อาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานาอินทมนามามหัพพลาอิทธิมันโต ชุติมันโตวันทวันโต ยะสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะ วิรูปักโขกุเวโร อุตต รังทิสังจัตตาโล เตมหาราชาสมันตา จตุโลทิสาทันทันละมานา อัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากุเกนตุ เวเกนตุ วิลูจ วิกุ ลุโต สหจันทโนกามเสโท จะกินนุทันตุ นินันนุจะป นาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนะ โลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลู สุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงมะนัง อะถาโข นะ นาภัสสานาคา เวสาลาสหัตตัชฌกา กัมพลสตะลาอาคูปายาคาสห ญาติภิยามุนาทะตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรา วโน มหานาโคโสปาคาสิมิติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเว หาสยา เทวนะมัชฌปัตตาจิตตลา สุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานมาสี สุปันนโต เขมมะกะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป อุปวะ หยันตานาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุรา สิตาภาตโลวาส วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาภิสมา อสุรา ทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตะวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุ ปาคมุงสมโยธานิพัท พัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาย สัสสิโนทะเสเตทะสะ ทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจทุ เวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคู ปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทะ พลาหกาวสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทะสทา กายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาริวาอริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพะ นิพาสิโนว รุณาสหธัมมาจะอัตตุจุตาจะอะ เนชกา สูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสานะมานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคา มหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทะสเตทะเสเตทะสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สุกากะลุมกะลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคยหาปาโมก ขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาลคะชามิสสกา จะยะสัสสิโนทะนะยังอาทาปชุนโนโย ทิสาอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัตถกายะ จะ ยะสัสสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะ อาสวานิม มานรติโนอาโค อัฏฐาโคปะนิมมิตาทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะยะนี นะเยนะ อาไคฉุงเยจันเย สติสาสหปวุตถชาติมัคขีลัง โอทตินนะ มนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวะอติตาติตังสุ พลังหะมาพละมัตโตจะปุตตาอิทิมันโต สหสนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัส พะละหะมะโลกานัง มหาพะละหะมาภิติ ทติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโย ยะสสิโสทเส ทะอิสลาอาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตยัญจะมัต นะโตอาคาหาลิโตปะริ วาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภะละหะ มะเก มาละเสนาอภิกามิปันสะกันนะหัสสะ มันทิยังเอคะคันนะหัถะ พันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตถะโกจิ นังอิติตันทะมหาเสโนกันนะหะเสนังอะ เปสยิปานินาตละมาหันจะสลังกตะวานะเพระวังยะถาปาวุนปาวุสโก มีโข ธนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปันปัจจุทาวติสัง กุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตาย ขิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนเลละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพ ชิติตะสังคามาภยาตีตังยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ